ข้อ ยี่สิบเอ็ด นะครับ สารคู่ใดมีสมบัติทางเคมี และสมบัติทางกายภาพคล้ายคลึงกันมากที่สุด เห็นไหมครับ สารคู่ใดมีสมบัติทางเคมี และสมบัติทางกายภาพคล้ายคลึงกันมากที่สุด ทีนี้เราต้องมานั่งคุยกันก่อนนะครับ เราเรียนมาแล้วสมบัติทางเคมีคืออะไร สมบัติทางเคมีคือปฏิกิริยา นะครับ สมบัติทางเคมีคือปฏิกิริยา สมบัติทางกายภาพคืออะไร สมบัติทางกายภาพก็ได้แก่พวกการละลายนะครับ จุดเดือด จุดหลอมเหลว พวกนี้นี่สมบัติทางกายภาพหมดนะครับ เพราะฉะนั้น สารคู่ใดที่มีสมบัติทางเคมีเหมือนกัน สมบัติทางเคมีเหมือนกันเนี่ยมันเป็นการบอกว่าสารนั้นมีหมู่ฟังก์ชันเดียวกันหรือเปล่านะครับ ส่วนสมบัติทางกายภาพก็คือมีโครงสร้างคล้ายคลึงกันหรือเปล่านะครับ แค่นั้นเอง เพราะฉะนั้นจากข้อ ยี่สิบเอ็ด ลองดู choice ดีๆนะครับ เราจะเห็นว่าแต่ละอันเนี่ยเป็นหมู่ฟังก์ชันแต่ละหน้าตาไม่เหมือนกัน อันแรกคืออะไรครับจำได้อยู่ไหมพันธะเดี่ยวทั้งหมดคืออัลเคน นะครับ อันนี้เป็นวงพันธะเดี่ยวทั้งหมดอีกคือไซโคลแอลเคน เห็นไหมครับ อันนี้มีพันธะคู่นะครับ มีพันธะคู่อยู่หนึ่งตำแหน่ง มันคือ อัลคีน เพราะฉะนั้นเวลาดูเนี่ยก็แค่ดูว่า เฮ้ย อันนี้พันธะเดี่ยว อันนี้พันธะคู่แค่นี้ก็พอจะบอกได้แล้วนะครับ อันนี้พันธะเดี่ยวทั้งหมด อันนี้เหมือนกัน นี่คือไซโคลอัลเคน ทันไหมครับ ถัดมานะครับ แบบที่สาม แบบที่สามเนี่ย R O R น้องๆลองสังเกตดูนะครับ มี O อยู่ตรงนี้ R O R นะครับ R O R อันนี้เนี่ยนะครับ อันนี้เนี่ยคือ ether นะครับ ถ้ายังจำได้ ต้องจำได้นะนะครับ อันนี้มี โอ เอช เห็นไหมครับ เห็น โอ เอช ไหมครับ เห็น โอ เอช ไหมที่เป็นติ่งที่ยื่นออกมาเนี่ยนะครับ ในนี้ตัวตัวตัวหนังสืออาจจะเล็กนะครับ ต้องขอโทษด้วยนะครับ เพราะว่าพื้นที่มันค่อนข้างจำกัดนิดนึงนะครับ แต่ในแต่พี่ก็เห็นว่าเฮ้ยพวกเราน่าจะมีหนังสือติดอยู่กับตัวอยู่แล้ว เพราะฉะนั้น มันก็จะดูประกอบกันนะครับก็ก็อาจจะลดความสับสนลงไปได้บ้าง ทีนี้พอมาถึงตรงนี้เรามี โอ เอช โอ เอช คือแอลกอฮอล์ นะครับ ตัวนี้นะครับ R C double bond O O แล้วก็ R เห็นไหมครับ อันนี้คือ ester ส่วนอันนี้นะครับ R C double O ปากกามันหมึกจะหมดแล้วเฮ้ R C double O นะครับ แล้วก็ H ไม่ใช่ R C double O แล้วก็ O H นะครับพอดีเปลี่ยนปากกาแล้วมึนเลย R C double O แล้วก็ O H นะครับ ตัวนี้คือเอาใหม่ อ่า ชัดแล้วนะครับ ตัวนี้คือ carboxylic acid ครับ เพราะฉะนั้นถ้าให้เดาเนี่ยนะครับ ข้อที่น้องๆควรจะตอบเห็นชัดไหมครับมีข้อหนึ่งที่เป็นหมู่ฟังก์ชันเดียวกันคือแอลเคนกับไซโคลอัลเคนนะครับ สมบัติทางกายภาพก็น่าจะคล้ายกันแหละเพราะโซ่ตรงกับโซ่ โซ่ปิดเนี่ยนะครับก็จะมีจุดเดือดต่างกันอยู่ไม่มากนะครับโซ่ปิดจะมีจุดเดือดสูงกว่าโซ่ตรงจะมีจุดเดือดน้อยกว่าเพียงแต่ว่าก็ไม่ได้ต่างกันมากขนาดถึงขนาดค่าหมู่ฟังก์ชันแบบนี้นะครับกรณีค่าหมู่ฟังก์ชันเนี่ยโอกาสที่จุดเดือดจะเท่ากันน้อยมากนะครับโอกาสที่จุดเดือดจะใกล้กันน้อยมากส่วนใหญ่จะต่างกันนะครับเพราะฉะนั้นข้อนี้ กาไปเลยครับข้อหนึ่งครับ อันนี้ข้อยี่สิบเอ็ดนะครับ อ่ะ ต่อด้วยข้อสิบเก้าครับต่อด้วยข้อสิบเก้านะครับ ข้อสิบเก้าเนี่ย แป๊บนึงอ่าโอเคข้อสิบเก้านะครับ พิจารณาสูตรโครงสร้างสารประกอบอินทรีย์ต่อไปนี้นะครับพิจารณาสูตรโครงสร้างของสารประกอบอินทรีย์ต่อไปนี้ให้สารประกอบอินทรีย์มาทั้งหมด A B C ถึง I เลยนะครับ A B C ถึง I เลย ทีนี้สิ่งที่เราต้องดูคืออะไรเขาถามว่าข้อใดมีสามอยู่สามประเภทครับ สามประเภทในที่นี้เนี่ยคำว่าประเภทเขาเนี่ยเขาหมายถึงหมู่ฟังก์ชันนั่นแหละ นะครับเพราะฉะนั้นน้องๆก็แค่หาหมู่ฟังก์ชันให้เจอว่าเอ้ยสารที่เรากำลังสนใจเนี่ยหมู่ฟังก์ชันเป็นอะไร นะครับเป็นอะไรบ้างเพราะฉะนั้นค่อยๆดูนะครับตัวที่หนึ่ง ดูให้เป็นนะครับตัวที่หนึ่ง ซี โอ เอช นะครับเรามีแบบฝึกหัดการดูหมู่ฟังก์ชันไปแล้วค่อนข้างเยอะนะครับเพราะฉะนั้นพอมาถึงตรงนี้เนี่ยควรจะเห็นหมู่แล้วบอกได้เลยว่ามันคือ แอลดีไฮด์ นะครับอันนี้คือ แอลดีไฮด์ อันนี้ C double O O H อันนี้คือ คือ คาร์บอกซิลิก คือคาร์บอกซิลิกนะครับ ถัดมา ถัดมา C double O เปล่าๆนะครับแล้วข้างๆเป็น R group อันนี้คือ คีโตน เห็นไหมครับค่อยๆดูไปนะครับ C double O H นะครับต้องดู H ด้วยนะครับเพราะว่ามันจะกลายเป็น แอลดีไฮด์ แทนแทนที่มันจะเป็นคีโตน นะครับ C double O O เห็นไหมครับ อันนี้คือ เอสเทอร์ นะครับ โอ เอช อันนี้คือ แอลกอฮอล์นะครับมันก็แค่จำหมู่ฟังก์ชันได้หรือเปล่าแค่นั้นแหละนะครับอันนี้คือเอสเทอร์ โจทย์ข้อนี้ไม่ต้องการอะไรมากกว่านั้นนะครับ อันนี้คือเราเห็นเฮ้ยมันมี O C double O O สองด้านอันนี้คืออะไรความจริงแล้วมันคือสารประกอบประเภทคาร์บอเนตนะครับแต่เราก็เรียกว่าเอสเทอร์นั่นแหละมันก็คือเอสเทอร์นั่นแหละนะครับ แล้วสุดท้ายคือ O เดียว R O R คือ อีเทอร์ เพราะนั้นน้องๆลองดูนะครับข้อใดมีสามสามประเภท A C D A C D A C D เนี่ยเหมือนกันเห็นไหม อัลดีไฮด์เหมือนกัน นะครับในกรณี A กับ D เนี่ย A D F A D ก็ไปแล้วครับ A D ก็ไม่ใช่เหมือนกัน B H I B คาร์บอก H S ether I ether นี่ข้อนี้ดองไว้ก่อนนะครับ maybe maybe นะครับ E G H E G เห็นไหมครับ ester ether เหมือนกัน นะครับเพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบข้อสามง่ายๆสบายๆนะครับ เราจะค่อนข้างไล่เลเวลนิดนึงนะครับมันจะไล่จากง่ายไปหายากนะครับ เพราะว่าข้อมันก็เลยสลับกันแบบแปลกๆนี่แหละ อ่ะต่อมานะครับต่อมา ต่อมาเรามาต่อกันด้วยข้อหกครับข้อหกนะครับข้อหก ข้อหกเนี่ยบอกว่าสาร A มีสูตรโมเลกุลเป็น ซี แปด เอช สิบสี่ พิจารณาสารประกอบต่อไปนี้คำถามคือ A เนี่ยมีโอกาสจะเป็นอะไรได้บ้าง คุ้นๆไหมครับ มาถึง ซี แปด เอช สิบสี่ ถามว่ามีโอกาสจะเป็นอะไรได้บ้างเนี่ยอันนี้คือเรื่องของอะไรครับ ไอโซเมอร์ครับ อันนี้คือไอโซเมอร์นะครับพอไอโซเมอร์เนี่ยลองดู choice ก่อนที่เขาให้มากอไก่ไซโคลแอลเคนขอไข่ไซโคลแอลเคนสองวงติดกันไซโคลแอลคีนอะไรก็ไม่รู้ พวกนี้คืออะไรครับ พวกนี้คือการพิจารณาค่า ดี บี อี นั่นเองนะครับเราเรียนมาแล้วนะครับเราเรียนมาแล้วว่า ดี บี อี คืออะไร ดี บี ย่อมาจาก Double Bond Equivalent ถูกไหมครับ ดี บี คืออะไร ดี บี คือ ค่าที่จะบอกว่าสารเรานี่มีโอกาสจะเป็นวงได้ไหมเป็นพันธะคู่ได้ไหมเป็นพันธะสามได้ไหมจำได้ไหมครับเพราะฉะนั้น ซี แปด เอช สิบสี่ คำนวณ ดี บี อี ออกมาก่อน ดี บี ออกมาเท่าไหร่ครับ ดี บี คือแปดลบสิบสี่ส่วนสองบวกหนึ่ง นะครับแปดลบสิบสี่ส่วนสองบวกหนึ่ง แปดลบเจ็ดนะครับได้หนึ่งบวกหนึ่งได้สอง ดี บี เท่ากับสอง ดี บี เท่ากับสองเนี่ยหมายความว่ามีโอกาสจะเป็นอะไรได้เยอะแยะเลยทีนี้เรามาดูแต่ละข้อก่อนว่าเฮ้ยแต่ละข้อเนี่ย ดี บี มันเป็นเท่าไหร่นะครับลองดูไซโคลแอลเคนนะครับไซโคลแอลเคนไซโคลแอลเคนคือหนึ่งวงอย่างเดียว หนึ่งวงก็จะใช้ ดี บี ไป หนึ่ง ดี บี อี ทันไหมครับ สองวงติดกันเห็นไหมครับสองวงติดกันสองวงก็ต้องใช้ สอง ดี บี อี เพราะนั้นดองไว้เลยข้อนี้ถูกแน่ๆ เห็นไหม ไม่ใช่ว่าทำถึงขอไข่เฮ้ยขอไข่ถูกไปกาขอไข่ในข้อสอบ กลับบ้านเลยนะครับอย่างนั้นต้องดูดีๆนะครับส่วนใหญ่ข้อสอบมันชอบมาแบบนี้แหละว่ากขอข้องอแล้วถามว่าข้อใดถูกบ้างแล้วมัน choice หนึ่งกขอถูกอะไรอย่างเงี้ยนะครับเพราะนั้นอันนี้คือสิ่งที่เราต้องระวังเวลาทำข้อสอบนะครับดูดีๆว่าโจทย์เขาถามคำตอบเนี่ยที่เขาเราต้องวงเนี่ยมันอยู่ตรงไหนนะครับ อ่ะ ถัดมาคือไซโคลแอลคีนครับไซโค คือวงแอลคีนคือพันธะคู่เพราะฉะนั้นมันคือหนึ่งวงกับหนึ่งคู่ จะใช้ไปสอง ดี บี อี เหมือนกันนะครับ มันข้อนี้ถูกแน่ๆทีนี้ขอคอมีอยู่ข้อเดียวเห็นไหมครับตรงนี้มันเกิดในนี้มันเกินมานะครับมันน่าจะเป็นตอน ตอนที่พี่แต่งสไลด์นี่แหละนะครับแต่งแต่งเอกสารนี่แหละ อ่ะนะครับ วงของไซโคลแอลเคนและไซโคลแอลคีนติดกันวงไซโคลแอลเคนและไซโคลแอลคีนเพราะนั้นมันจะคือสองวงกันหนึ่งคู่ครับอันนี้จะใช้ไป สาม ดี บี อี ซึ่งไม่ใช่แอลไคน์เห็นไหมครับ แอลไคน์คือพันธะสามพันธะสามคือหนึ่งพันธะสาม หนึ่งพันธะสามเนี่ยใช้สอง ดี บี อี นะครับอะโรมาติกอ่าอะโรมาติกเนี่ยหนึ่งวงอะโรมาติกเนี่ยนะครับมันจะมีหนึ่งวงกับสามคู่จำได้ไหมหนึ่งวงคือแบบนี้ สามคู่คือแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นมันใช้ไปทั้งหมด สี่ ดี บี อี ครับไม่ใช่อยู่แล้วนะคำตอบที่ถูกต้องคือขอคอแล้วก็จอจานนั่นเองนะครับเป็นไงพอได้นะครับ ยังง่ายอยู่นะครับตอนนี้ตอนนี้ยังง่ายอยู่นะครับเดี๋ยวจะค่อยๆไล่ไป อ่ะต่อข้อหกครับเรียบร้อยนะครับข้อเจ็ด ดูข้อเจ็ดกัน ข้อเจ็ดเนี่ยนะครับ สารประกอบใดที่ไม่มีเวลาทำข้อสอบขีดคำแบบนี้ไว้มีไม่มีถูกต้องผิดอะไรอย่างเงี้ย นะครับไม่มีไอโซเมอร์เรขาคณิต ฮะ น้องๆบางคนเฮ้ยอะไรวะไอโซเมอร์เรขาคณิต คืออะไรครับไอโซเมอร์เรขาคณิต ไอโซเมอร์เรขาคณิตเนี่ยคือ geometric isomer นะครับมันคือ geometric isomer จัดเป็น จัดเป็น stereoisomer แบบหนึ่งนะครับ จัดเป็น stereoisomer แบบหนึ่งซึ่ง geometric isomer เนี่ยพูดง่ายๆมันคือ cis กับ trans นั่นเอง นะครับ cis กับ trans ในกรณีของ พันธะคู่เนี่ยอัลคีนเนี่ยนะครับถามว่าข้อใดที่ไม่มีไอโซเมอร์เรขาคณิตคือข้อใดที่เขียน cis เขียน trans ไม่ได้นั่นแหละนั่นคือคำถามเขา ดูข้อหนึ่งก่อนนะครับข้อหนึ่งเนี่ย ซี เอช สาม สองตัวตามด้วย C ซึ่ง double bond กับ ซี เอช สาม อีกสองตัวเพราะฉะนั้นถ้าวาดโครงสร้างข้อหนึ่งพี่จะวาดได้หน้าตาแบบนี้ เห็นไหมครับอันนี้โครงสร้างข้อหนึ่ง นะครับ ซี เอช สาม สองตัวติดกับ C ซึ่ง C double bond กับ C แล้วติดกับ ซี เอช สาม อีกสองตัวนะครับโครงสร้างข้อสอง ซี เอช สาม ซี เอช นะครับพี่จะวาดได้แบบนี้ อ่าทีนี้ปัญหามาอยู่ที่ไฮโดรเจนจะวางยังไงเห็นไหมครับไฮโดรเจนอาจจะวางอยู่ข้างเขาไม่ได้บอกไฮโดรเจนวางยังไงเพราะฉะนั้นไฮโดรเจนอาจจะวางอยู่ตรงข้ามกันหรือไฮโดรเจนอาจจะวางอยู่ ข้างเดียวกันก็ได้ครับซึ่งการที่วางอยู่ตรงข้ามกันการที่วางอยู่ข้างเดียวกันมันทำให้เกิด geometric isomer ขึ้นมานะครับเราจะเรียกว่า cis กับ trans อันไหน cis อันไหน trans ดูยังไงพี่เคยสอนไปแล้วนะครับ cis กับ trans เนี่ยให้ลากเส้นผ่านตรงนี้ก่อนลากเส้นผ่านมาทั้งคู่ก่อนนะครับ แล้วมันจะแบ่งเป็นสองด้านเห็นไหมครับถ้าหมู่ที่ใหญ่กว่าคือคาร์บอนเนี่ยนะครับคาร์บอนไฮโดรเจนเนี่ยคาร์บอนใหญ่กว่าเห็นไหมครับคาร์บอนไฮโดรเจนคาร์บอนใหญ่กว่าอยู่ตรงข้ามกันเราจะเรียกว่า trans นะครับในขณะที่หมู่ที่ใหญ่กว่าอยู่ฝั่งเดียวกันคาร์บอนคาร์บอนอยู่ฝั่งเดียวกันเนี่ยเราจะเรียกว่า cis เพราะฉะนั้นใน choice ข้อสองเนี่ยสามารถเขียน cis trans ได้นะครับเพราะนั้นข้อนี้มีไอโซเมอร์เรขาคณิต แต่ข้อหนึ่งเนี่ยน้องๆจะเห็นเลยว่าเฮ้ย สี่แขนเหมือนกันนะครับเพราะนั้นถ้าพี่ไกด์แบ่งตึ๊ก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 อย่างนี้ เราจะพบว่าตรงข้ามเนี้ยเหมือนกันเลย และอันไหนใหญ่กว่าบอกไม่ได้คาร์บอน ซี เอช สาม เหมือนกัน ซี เอช สาม เหมือนกันบอกไม่ได้เพราะนั้นรูปนี้เนี่ยไม่มีซิสไม่มีทรานนะครับไม่มีซิสไม่มีทรานเพราะมันบอกไม่ได้ว่า อันไหนใหญ่กว่ามันไม่สามารถเปรียบเทียบได้เพราะนั้นถ้าให้ตอบข้อนี้คือข้อที่หนึ่งนะครับค่อนข้างเคลียร์ นี้ดูนี่ข้ออื่นนิดนึงเช่นข้อสามบ้างอ่ะบางคนบอกเฮ้ยข้อสามมันต่างข้อสองอยู่นะพี่พี่ลองดูนิดนึง ข้อสามคือ ซี เอช สาม ซี เอช สอง ซี เอช มันคือตัวนี้ น้องๆก็จะเห็นว่ามันยังคงมี ไฮโดรเจนนะครับอยู่แล้วถ้าเราลากเส้นผ่านพันธะคู่เราก็พบว่า หมู่ที่ใหญ่กว่าเนี่ยมีโอกาสจะอยู่ตรงข้ามกันหรือด้านเดียวกันก็ได้ถ้ากรณีที่เราเขียนอีกแบบหนึ่งก็คือแบบนี้ อย่างเงี้ยนะครับ อันนี้หมู่ใหญ่กว่าอยู่ฝั่งเดียวกันของพันธะคู่เห็นไหม อันบนเนี่ยเราจะเรียกว่า trans อันล่างก็เรียกว่า cis ในขณะที่ข้อสี่ก็ขยับคาร์บอนมาอีกตำแหน่งหนึ่งเพราะฉะนั้นไม่มีเหตุ มันก็ยังคงเป็น trans กับ cis ได้อยู่นะครับเพราะฉะนั้นการดู cis trans ดูตรงนี้ ดูคาร์บอนตรงนี้ครับ ว่าตัวที่มาเกาะคาร์บอนตรงนี้หน้าตาเหมือนกันหรือเปล่าข้อนี้เหมือนกันเห็นไหมครับ ซี เอช สาม สองตัวในขณะที่ข้ออื่นเนี่ยไม่เหมือนกันเลย นะครับไม่เหมือนกันเลยเพราะฉะนั้นเราก็ตอบได้ว่าข้อที่ไม่มีไอโซเมอร์เรขาคณิตเนี่ยคือข้อ ข้อที่หนึ่งนั่นเองนะครับข้อที่หนึ่งนั่นเอง อ่ะต่อนะครับ